สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พรานปันจะพาไปปักเบ็ดครับ สระบ้านพรานปันเองครับ เป็นสระเล็กๆครับพี่น้อง ปลาชุม เดี๋ยวพาไปดูพี่น้อง นี่สระนี่ สระน้อยๆครับ มีปลานิลปลาหมอปลาช่อน มีปลาไม่เยอะนะครับพี่น้อง ปลาช่อนก็ใส่ไม่ใหญ่มากอู้นั่นๆๆเป็นปลาบ้างพี่น้อง นู่นนี่ตรงนี้ เดี๋ยวซูมไปดูครับพี่น้องจะเห็นไหมโดน นี่นะครับพี่น้อง ไม่เห็นขออภัยเลยครับปลามันเล่นกัน เห็นหน้าเพื่อนไหมนะพี่น้องนั่นแหละปลามันเล่นกันไหมน้อง โอ้ นะครับที่ผมปักเบ็ดไว้ตรงนู้นครับ ปักเบ็ดไว้สองหลังครับนี่หลังสุดท้ายครับเมื่อกี้ติดปลานิลหน่อยครับ ตัวจักหานิ้วนี่ เบ็ดนี่ผมมาตกเหลนเฉยๆครับพี่น้อง หยับกิ๊บ มันไม่ตอด เบ็ดนี่มันตอดยาก พี่น้องลากลากลาก นั่นนั่นพี่น้องพี่น้อง ลากละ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 ปั๊บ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องเดี๋ยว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  อยู่ไหมนะ ลาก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 พี่น้อง อุ้ยรุด เดี๋ยวพี่น้องครับรุดครับพี่น้องโอ้ย เมื่อกี้ปลานิล มันก็ตอดครับพี่น้อง อันนี้ใส่ไม่ใหญ่มากตัวมันกลางๆครับพี่น้อง ตัวใส่ ผมไปจับลูกทับทิมมาก็เหนืองก็เหมืองครับ พี่น้อง ผมไปจับลูกปลาทับทิมมาก็เหมืองครับ เลยเอามาปล่อยด้วยครับตัวมันหน่อยมากเลยครับพี่น้อง วางเบ็ดอันนี้ไว้นี่กันครับพี่น้อง นู่นครับเบ็ดสองหลังนู่นหลังหนึ่งตรงนู่นแล้วก็หลังหนึ่งตรง นู่นนะครับพี่น้อง หัวโดเดย์ เดี๋ยวผมถ่ายตอนปักเบ็ดให้ดูครับคุดใส่เดือนอยู่เลยพี่น้อง ปลาเยอะมากเลยครับพี่น้องเดี๋ยวผมคุดใส่เดือนกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมถ่ายตอนวิดีโอตอนมันตอดให้พี่น้องดูนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ ใส่เดือนนี่ก็หาตามหนองนะครับกบก็เยอะพี่น้อง ใส่เดือน กบของแหลกโอ้โห เสียดายพี่น้องเต็มเลย นี่ใส่เดือนเนี่ย ใส่เดือนบื้นครับพี่น้อง นี่ใส่เดือนบ้านมันก็มีเหนียวคือใส่เดือนบ้านแล้วครับพี่น้อง นี่เด้อ พี่น้องนี่เด้อนี่ ไส้เดือน มีปลาช่อนใหญ่อยู่ตัวหนึ่งสระนี่ มีหลายตัวอยู่ครับพี่น้อง เคยเอามาปล่อยอยู่ ปลาช่อนมันหนีจากสระบนนู่น มันเป็นทางน้ำไหลลงมาพี่น้อง มันหนีจากสระใครไม่รู้มันลงมาเต็มกันเลย เดี๋ยวปลามาปล่อยดอกพี่น้อง เอาปลาแค่ทับทิมไป ลูกปลานิลมาปล่อย นี่ เห็นไหมพี่น้อง ไส้เดือน เดี๋ยวดราม่าได้นี่ <laughs> เหลือเงี้ยงมันไว้ เผยเงี้ยงมันไว้เงี้ยงครับ ครับ เดี๋ยวไปปักก่อนครับพี่น้อง หมายนู่นนั่นนั่นนั่น เดี๋ยวไปปักก่อนพี่น้อง โอ้โห โอ้โห พี่น้อง ปลาช่อนกัดเบ็ดนู่น กัดใหญ่เลย ดู ไปถ่ายให้ดูนะ มันลอยกัดปลาเลย กินกระตึก พี่น้องเอ้ย ลื่น ปลาช่อนกัดเบ็ดนู่นไม่ติด ดึงใหญ่เลย มา พี่น้อง จะถ่ายให้ดูเบ็ดอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ นั่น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  นั่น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  มาลากแล้ว ติดแล้วพี่น้อง ติดแล้วพี่น้อง อ้าว หาทางใจ โอ้ย เนาะ หลุด เหยื่อก็หมดเลยพี่น้อง เดี๋ยวครับ จะนั่นครับ เปลี่ยนเหยื่อใหม่กันครับ ใส่นี่ครับพี่น้อง ใส่นี่ครับ นี่ใส่ไปนิดหน่อยครับ โอ้ย ดึงเบ็ดผมซะแรงเลยพี่น้อง เฮ้ย ปล่อย เขาไม่ลึก ไม่มิดแง่งดอก โอ้ย ตัวแค่นี้ก็ลอยเกิน มาพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอาการมันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้ดูอาการครับ ปลาหลากเบ็ดนี่ ดูเด้อ นั่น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  ออกมาต้อนรับเลย เห็นอยู่เด้อ เนี่ย อ๋อ เห็นอยู่เด้อ ไม่เห็นก็ขออภัยเลยนะครับ ผมนั่งเฝ้าอยู่แถวนี้แหละ ดูเด้อ ดูการเบ็ดเด้อ ดูการเบ็ดนั่นเด้อ นะ เอ้า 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 เบ็ดนี่ก็ติด เบ็ดนู่นก็ติด โอ้โห โอ้โห เบ็ดนู่นดึงใหญ่ ไปเอาเบ็ดนู่นก่อน หลุดแล้วนี่ อู้ ยัง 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 เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว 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 โอ้ พี่น้อง พาพี่น้องไปเอาเบ็ดนู่นก่อน โอ้ โอ้ ติด ติด โอ้ หลุดแล้วนี่ โอ้ ยัง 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 โอ้ย ดึงแรงเลยพี่น้อง ดึงแรงเลย โอ้ย ปลาอะไร มันนิ่นนี่ เดี๋ยวไปชนไป กระชากจุ่มเลย โอ้ย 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 พี่น้อง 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 ปลานิลน้อย โอ้ย ดึงคันเบ็ดกูซะแรง โอ้ นี่ ฮ่าฮ่า ได้ปลานิล โอ้ย พี่น้องครับ ไซส์นี้ครับ วันนี้ก็ขอกราบลาพี่น้องไว้แล้วครับ มันก็ถือว่าแห้วครับพี่น้อง ปลามันกิน มันหลุดพี่น้อง มีแต่ไซส์น้อยๆ วันหลังจะเบ็ดใหญ่มาลง วันนี้ขอกราบลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ